สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับประโยคขั้นเทพ part สามนะครับ ครั้งนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ infinitive แล้วก็ ing form ของกริยานะครับ รูปแบบที่เป็น infinitive ของกริยา แล้วก็รูปแบบที่เป็นการเติม ing ที่คำกริยาเช่นกัน เป็นยังไงนั้นมาตามมาดูกันเลยครับ ท้าความกันสักเล็กน้อยนะครับจำได้กันไหมเอ่ยว่าประโยคนั้นจะต้องมีภาคประธานและภาคแสดง ซึ่งเราก็แทนด้วย s บวก v ใช่ไหมครับ และเรามาพูดถึงเรื่องของประโยคขั้นเทพเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะทำให้ประโยคของเรามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ มีความสละสลวยมากยิ่งขึ้น เราจะต้องมีอะไรมากไปกว่า s บวก v นะครับ ซึ่งเราก็พูดไปแล้ว สอง ตัวด้วยกันก็คืออันที่หนึ่งคือ object นะครับ แล้วก็เมื่อครั้งที่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องของ adverb นะครับ และครั้งนี้นะครับ มีอีก สอง ตัวที่เราจะพูดถึงก็คือ infinitive แล้วก็กริยาที่เติม ing มาดูกันเลยครับ ครับในคลิปนี้นะครับจริงๆเราต้องการจะบอกว่าคำกริยาบางคำเนี่ยที่เราเอามาใช้เป็นภาคแสดงของประโยคเรานะครับ บางทีมันอาจจะมีการขยายความให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าทำสิ่งหนึ่งเพื่ออะไรทำสิ่งหนึ่งด้วยความหมายว่ายังไงนะครับ อาจจะฟังงงๆนะครับ มาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ My brother promised to help me. คำกริยาหรือภาคแสดงในประโยคนี้ก็คือคำว่า promised ใช่ไหมครับ คือสัญญา สัญญาว่าอะไรล่ะนะครับ ว่าจะช่วยนะครับ พี่ชายของฉันนะครับ สัญญาว่าจะช่วยฉัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมี infinitive ตามมานะครับ infinitive มันก็มักจะปรากฏมาพร้อมกับ to ใช่ไหมครับ เราเรียกว่า infinitive with to นะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ Siri doesn't want to wait. Siri ไม่ต้องการที่จะรอนะครับ ไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการที่จะรอ ลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาดูตัวอย่างของคำกริยาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมีกลุ่มคำพวกนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีมากกว่านี้แหละ แต่ก็เอาที่ใช้กันบ่อยๆมาให้ดูนะครับ คำแรกนะครับ afford นะครับ ก็คือหามาได้นะครับ ซื้อมาได้ สามารถซื้อได้นะลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ dare ก็คือกล้าที่จะทำ กล้า กล้านะฮะ แล้วก็อีกคำหนึ่ง decide อันนี้ก็คือตัดสินใจนะครับ อีกคำหนึ่ง deserve อันนี้ก็คือสมควรที่จะได้รับนะครับ เหมาะแล้วที่ได้ที่เป็นแบบนั้นนะครับ อีกคำหนึ่ง want อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ต้องการนะครับ ต่อไปครับ hope คาดหวัง หวังว่านะครับ Learn นะครับ learn ก็คือเรียนรู้นะครับ Learn to play tennis นะเรียนรู้ที่จะเล่นเทนนิสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Mean ก็คือตั้งใจ ตั้งใจที่จะทำ มีความตั้งใจว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ Offer นำเสนอนะครับ Pretend อันนี้แปลว่าเสแสร้งนะหรือว่าแกล้งทำหรือแกล้งว่าแสร้งทำว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันฟังดูอาจจะเป็น negative เนาะ <laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ promise ก็คือสัญญาใช่ไหมครับ แล้วก็ refuse ก็คือปฏิเสธนะครับ seem seem นี้แปลยากหน่อยนะ บางทีก็แปลว่าดูเหมือนจะดูทำนองว่านะครับ แล้วก็ plan ก็คือวางแผนใช่ไหมครับ แล้วก็ agree agree ก็คือตกลงนะครับ เห็นด้วยนะครับ arrange จัดแจงจัดวางนะครับ แล้วก็ have have ตรงนี้มันจะเป็นรูปที่เราคุ้นเคยกันคือ have to ซึ่งแปลว่าต้องใช่ไหมแปลว่า must แปลว่าต้องนะครับ นอกจาก infinitive แล้วนะครับ ยังมี ing form นะครับ หรือรูปกริยาที่เติม ing ที่เอามาใช้ในลักษณะการขยายความของคำกริยาแบบที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นะครับ แต่เคสแรกเป็นเรื่องของ infinitive ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องของกริยาที่เติม ing เอามาใช้ในลักษณะเดียวกันก็คือขยายกริยาหลักใช่ไหมครับ กริยาที่เติม ing นั้นนะครับ บางครั้งถ้าเราใช้เป็นคำนามเนี่ยเราจะเรียกมันว่า gerund นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับภาษาไทยเรา เวลาเราเอาคำกริยา เช่นทำงานอย่างเงี้ยนะครับ มาเติม prefix ก็คือคำว่าการแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้คำกริยาคำนั้นเป็นคำนามนะครับ จากทำงานก็จะเป็นการทำงานใช่ไหมครับ พอมันเป็นคำนามปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถที่จะเอามาใช้เป็นกรรมของประโยค หรือแม้แต่จะเป็นประธานของประโยคก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะพูดถึงในกรณีที่มันเป็นกรรมของประโยคนะครับ มาดูตัวอย่างประโยคนะครับ Have they finished painting the, the garage? พวกเขาทาสีโรงรถเสร็จหรือยังนะครับ finish คำว่า finished ตรงนี้แปลว่าเสร็จแล้วหรือยังใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ใน perfect นะโครงสร้างแบบ perfect painting เป็นกริยาในรูปของ ing นะครับ เป็น gerund เป็นกรรมนะครับ เป็นกรรมของตัว finish นะครับ ต่อไปประโยคที่สอง we enjoy sitting in the garden พวกเราสนุกสนานพอใจรู้สึกรื่นรมบันเทิงใจนะครับ กับการนั่งในสวนใช่ไหมครับ sitting ก็เป็น Gerund นะครับ เป็นกริยาที่เติม ing นะครับ เป็นกรรมของกริยา enjoy นะครับ ลักษณะคำกริยาคำไหนบ้างที่จะใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีกลุ่มนี้นะฮะ จริงก็มีมากกว่านี้นะครับ avoid นะครับ dislike enjoy avoid ก็คือหลีกเลี่ยง dislike คือไม่ชอบ enjoy ก็คือชอบทำนะครับ หรือว่าสนุกกับมันนะครับ finish ก็คือทำเสร็จนะครับ give up เลิกนะไม่ทำแล้วยอมแพ้นะ imagine ก็คือจินตนาการหรือจินนั่นเองนะครับ keep นะครับรักษาไว้หรือยังคงทำอยู่นะครับ ยังคงทำไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ practice ฝึกฝนนะครับ แล้วก็ stop หยุดนะครับ พวกนี้จะตามด้วย gerund นะครับ แต่พวกเมื่อกี้จะตามด้วย infinitive ใช่ไหมครับ มีสองกลุ่มแล้วนะครับ แต่ก็มีคำกริยาบางคำเหมือนกันนะครับ ที่สามารถจะตามด้วย infinitive ก็ได้ หรือตามด้วยกริยาที่เติม ing ก็ได้ ความหมายไม่ต่างกันนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ มาลีนะครับ likes to stay at home สมศรี likes staying at home นะครับสองสองประโยคนี้ความหมาย <coughs> ไม่ต่างกันเลยนะครับ <coughs> ถึงแม้ว่าเวลาเราแปลเราอาจจะแปลว่ามาลีชอบที่จะอยู่ที่บ้านนะครับ สมศรีชอบการอยู่ที่บ้านอาจจะแปลต่างกันแบบนี้ด้วยด้วยด้วยความโครงสร้างของของการแปลนะครับ อาจจะแปลต่างกันแบบนี้ แต่ความหมายในภาษาอังกฤษนั้นมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับไม่ไม่ได้ต่างกัน มาดูกลุ่มคำที่สามารถใช้ได้ทั้ง infinitive และก็กริยาที่เติม ing กันครับ อย่างเช่นนะครับ begin continue begin นี่คือเริ่มต้นใช่ไหม continue ก็คือดำเนินต่อไปทำต่อนะครับ hate นะครับ เกลียดนะครับ แล้วก็ intend ตั้งใจ มีความตั้งใจจะทำ like ชอบนะ love รักนะครับ prefer ชอบมากกว่านะครับ แล้วก็ start เริ่มต้น เหมือนกันนะ begin start ใช้ได้ใช้แทนกันได้เลยนะครับ แต่นะครับถ้ามีคำว่า would มาใช้กับคำว่า hate เช่น would hate would like would love would prefer เราจะใช้ infinitive นะครับ เราไม่ใช้ ing นะครับ ถึงแม้ว่าถ้าไม่มี would แล้วเนี่ย มันจะใช้ได้ทั้งสองแบบก็ตามนะครับ ตัวอย่างประโยค Would you like to go for a walk? Would you like to go for a walk? คุณต้องการจะไปเดินหรือเปล่า ไปเดินกับผมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ I'd love to visit Japan. <coughs> I'd love to visit Japan นะครับ I'd love to visit Japan อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็และนี้ก็คือรูปย่อของ would นะครับ ต้องอยากจะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ก็เป็นกลุ่มของคำกริยาที่ใช้ได้ทั้งตัว infinitive แล้วก็กริยาที่เติม ing นะครับ แต่มันมีความหมายต่างกันนี่สิครับ เมื่อกี้มันใช้ได้ทั้งสองแบบ แต่มันมีความหมายเหมือนกัน แต่ครั้งนี้เนี่ยกลุ่มคำกริยาพวกนี้เนี่ยมันจะให้ความหมายที่ต่างกัน ถ้าใช้ infinitive กับกริยาในรูปของ ing นะครับ ซึ่งก็คือนะครับตัวอย่างตัวอย่างนะครับก็คือ try remember forget try คือพยายามบางครั้งก็แปลว่าทดลองใช่ไหมครับ remember จดจำใช่ไหมครับ แล้วก็ forget นะครับ ก็คือลืมนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ I tried to lift that heavy stone ผมพยายามที่จะยกหินก้อนหนักก้อนนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่ง If you can't read where you are, try sitting near the window. ถ้าคุณไม่สามารถจะอ่านออกนะครับถ้านั่งตรงนั้นมันอ่านไม่ออกเนี่ย ก็ไปนั่งใกล้หน้าต่างอย่างนี้เป็นต้นก็ลองไปนั่งใกล้หน้าต่างดูก็ได้ เห็นไหมครับ ความหมายมันคำคำเดียวกันแต่ความหมายมันมันมันต่างกันนะครับ พอมาใช้กับกริยา ing มันแปลว่าลองนะครับ แต่พอมาใช้กับ infinitive มันแปลว่าพยายามนะครับ Don't forget to phone Tim. อย่าลืมโทรไปหาทิมนะ I'll never forget seeing that picture. ฉันจะไม่มีวันลืมการได้ยนภาพภาพนั้นได้ได้มองเห็นภาพภาพนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ จริงๆ อยากจะเอา remember มาด้วยนะ แต่ว่าสไลด์มันเนื้อที่มันไม่พอนะ ก็เลยเอาที่มันเราคุ้นๆ เห็นๆ กันบ่อยๆ มาเป็นตัวอย่างนะครับ มาฝึกฝนกันหน่อยดีกว่านะครับ มาช่วยผมทำแบบฝึกหัดนะครับ อาจจะ pause วิดีโอนะครับ พอเห็นคำถามแล้วอาจจะ pause วิดีโอไว้ก่อน แล้วก็ลองทำดูนะครับ แล้วก็ลองมาเฉลยด้วยกันนะครับ ก็คือ put in the correct form of the verb in brackets นะครับ ใส่รูปแบบของคำกริยาที่ถูกต้องนะครับคำกริยานั้นมันจะอยู่ในวงเล็บนะครับ ก็เปลี่ยนให้มันเป็นรูปแบบที่ถูกต้อง แล้วก็เติมในช่องว่างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ We've decided มีคำกริยาในวงเล็บก็คือ go to the beach นะครับ เราตัดสินใจที่จะไปชายหาดนะครับ แต่เราจะใช้ว่า to go to the beach หรือว่า going to the beach นะครับคำนี้นะครับคำตอบก็คือ to go นะครับ We've decided to go to the beach นะครับ มาข้อที่สองครับ You shouldn't avoid คำกริยาในวงเล็บคือ talking นะครับ about your problems นะครับ avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงนะครับ คุณไม่ควรจะหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยนะครับ หรือการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของคุณ มีอะไรก็ต้องเคลียร์กัน มีอะไรก็ต้องพูดกันนะครับ จะใช้ talking หรือว่า to talk อันไหนกันแน่นะครับคำตอบก็คือ you shouldn't avoid talking about your problems ครับ ข้อที่สามครับ Mana refused to help us หรือ Mana refused helping us อันไหนกันแน่นะครับคำตอบก็คือ to help ครับ Mana refused to help us มานะปฏิเสธที่จะช่วยพวกเรานะครับ ข้อที่สี่ครับ Would you prefer to pay หรือ Would you prefer paying now or later นะครับ to pay หรือว่า paying นะครับ เราเห็นคำว่า would มาช่วย prefer ใช่ไหมครับ would would จำได้ไหม would like would love would prefer would hate พวกนั้นก็จะใช้ infinitive นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ would you prefer to pay now or later นะครับ ข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายครับ Why does Mani keep to talk หรือว่า talking about her mother ทำไมมานีถึงได้พูดถึงแต่แม่ของเขาอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยๆนะครับ จะเป็น talking หรือว่า to talk นะครับ ก็คำตอบก็คือ talking นะครับ Why does Mani keep talking about her mother นะครับทำไมมานีถึงพูดถึงแม่เขาบ่อยๆนะพูดถึงแม่เขาจังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ infinitive แล้วก็กริยาที่เอามาเติม ing นะครับ ซึ่งเราเรียกว่า gerund เอามาทำเป็นกรรมของกริยาหรือภาคแสดงนะครับ เพื่อขยายความให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ก็เป็นรอบที่สามใช่ไหมครับเป็น สาม อย่างแล้วนะครับจำได้ไหมครั้งแรกเราพูดถึงเรื่องของกรรม ซึ่งเป็นคำนามและสรรพนามใช่ไหมครับ แล้วก็ครั้งที่สองเราพูดถึง adverb และครั้งที่ สาม เราพูดถึง infinitive แล้วก็ gerund หรือกริยาในรูปแบบของ ing ที่ใช้ในลักษณะของการเป็นคำนามเอามาเป็นกรรมของภาคแสดงในประโยคใช่ไหมครับสามแบบแล้วนะครับ ในการที่จะทำให้ประโยคของเรามันดูสละสลวยและชัดเจนยิ่งขึ้น นอกเหนือไปจากมี S V V แล้วแล้วก็จะมีไอ้สามตัวนี้นะครับ มาทำให้ประโยคเรามีความชัดเจนยิ่งขึ้น เรายังเหลืออีกสองนะครับยังเหลืออีกสองนะครับ อีก สองวิดีโอที่จะหมดเรื่องของประโยคขั้นเทพนะครับนะครับข้างหน้าก็มาติดตามดู ข้างหน้าน่าจะเป็นเรื่องของ clause นะครับ ก็คือ อนุประโยคนั่นเอง มาทำให้ประโยคมันดูยาวขึ้น ดูสวยขึ้น ดูหรูขึ้นนะครับ จะเป็นยังไงก็ติดตามกันครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ